โอ้โห อะไรสวยขนาดนี้ครับ วันนี้นะครับผมมีรถไฟหน้าที่สวยนะครับ ไฟหน้าที่ผมชอบที่สุดนะครับ เป็นรุ่นไหนไม่ได้ครับ Isuzu D-Max ครับ เกียร์ออโต้กระบะแคปเปิดได้ เกียร์ออโต้กระบะแคปเปิดได้ ไฟแสงสีเหลืองครับ ไฟแสงสีเหลืองครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผม เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อกระบะแคปเปิดได้ ใครต้องการรถบรรทุกรถใช้งานยางใหม่ครับนะครับ เป็น D-Max Highlander กระบะแคปนะครับ มาดูสภาพรอบคันนะครับผม ตัว หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะครับผม เป็นตัว Zddi นะครับ ชื่อรุ่นบอกเลยนะครับ ใครท่านไหนที่กำลังตามหารถไมล์วิ่งเพียงนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นเก้าพัน โลครับ ไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรถคันนี้นะครับ มีสปอนเซอร์ครับนะครับ สปอนเซอร์ให้เลยเพราะว่าผมก็เห็นพื้นที่โล่งนะครับ แต่ว่าเขาก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวต้นฝน ต้มยำโบราณนะครับ อยู่ตรงสี่แยกเจริญศรีนะครับผมนะครับ ฝั่งทางออกนอกเมืองนะครับนะครับ ถ้าเกิดฝั่งนั้นจะเป็นทางขาเข้าเมืองนะครับ ตรงข้ามไม่ทราบ อ่า ตรง ตรงเอาจุดใหญ่ๆคือปั๊มปตทนะครับ เลยปั๊มปตทมานิดนึงนะครับ ให้โฆษณาเลยนะครับ ใกล้ๆเรานะครับ นี่ครับ พวกตามร้านนะครับ นะครับ พื้นที่กว้างสามารถจอดรถได้เยอะนะครับ ใครต้องการมาซื้อนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวมาลองชิมที่นี่ได้นะครับผมนะครับ ก็เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวรถกันสภาพอะไรเป็นยังไงนะครับสำหรับตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับผมนะครับ เริ่มปล่อยลงมาเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูเลยนะครับ คุณผู้ชมดูรอบคันแล้วเมื่อกี้นะครับ รถสภาพสวยครับ ไมล์วิ่ง สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์ออกก่อนนะมันไม่กันน้ำนะครับ นี่ครับผม ใครสนใจโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม รถแถบนี้สวยไม่มีตำหนิ ไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โล เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ครับ กระบะแคปเปิดได้เกียร์ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้า ใครได้กระจกไฟฟ้ามีแอร์แบ็กคู่หน้ามา มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาครับ รถตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม คู่มือเอกสารต่างๆ ครบ เกียร์ออโต้ครับ สามารถเล่น change เกียร์เองได้ด้วย มีระบบช่วยลงเขา มีระบบ traction control C ที ซี เอส มีให้ เบาะได้เป็นเบาะหนังครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังครับ ใครสนใจนะครับ กระบะแคปเปิดได้ครับ สวยงามครับ สวยงามครับ น็อตไม่ขยับครับ น็อตไม่ขยับครับ ในเรื่องของตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนุ่มครับ เบาะหนังนุ่มนะครับ นะครับผม นี่ครับ เพดานสวยครับ ครับ อันนี้ขอผ่านไปเลยนะครับ ถ้ามีตำหนิตรงไหน อันไหนไม่เดิม ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับผม เชื้อเพลิงดีเซลครับ Zddi มาดูฝาท้ายกันครับ มีกล้องมองหลังให้ครับ เวลาถอยมีกล้องมองหลังให้นะครับ ฝาท้ายค่อนข้างที่จะเบานะครับ ไม่หนักนะครับผม แต่ไม่มีตัวผ่อนแรงให้นะครับ แบ็คไลเนอร์ดูจากการใช้งานไม่มีรอยขีดข่วนเลยน้อยมากนะครับผมนะครับ สมกับเลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โลครับ ไม่มีการเจาะข้างนะครับ แถบนะครับ ตามเสาตามคานเดิมครับ ตามเสาตามคานเดิมครับ เสาฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะเหมือนกัน ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะเหมือนกัน ระบบไฟติดทั้งสามดวงนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับผม มีกันชนให้ด้วยนะครับ แถบนี้สวยเลยครับ แถบนี้สวยเลย มาดูแผงประตูฝั่งทางนี้กันครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สุดที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ค่อนข้างเริ่มจะหนักแล้ว กระจกไฟฟ้าทั้งสองบานแต่ว่าเอาอีกอย่างเนี่ย หนังยางครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ เซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ภายในเบาะสวยไม่มีขาดสักตัว ภายในเบาะสวยไม่มีขาดสักตัว เป็นไงครับ กระบะแคปเปิดได้ น็อตไม่ขยับครับพี่ น็อตไม่ขยับนะครับ ภายในสวยครับ ภายในสวย ดูพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้แล้วแหละ ยังไงก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้สักครู่เด้อพี่น้อง อึ๊บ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 เอาละ ให้ดูหลังคานะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังคาครับ หลังคานะครับ หลังคาสวยนะครับ หลังคาสวยเลยนะครับ มาดูกันต่อครับผม ห้องเครื่องฝากระโปรงเดิมไม่เดิมยังไงครับ น็อตครับ น็อตมีขยับมาเนื่องจากว่ามีการแกะทำสีนะครับ แต่ผมดูก่อนนะ อ่า ใช่ น็อตขยับมาทำสีครับ แผงกันความร้อนยังตึงนะครับ อันนี้ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานน็อตมีแค่ขยับทำสี แต่ว่าในส่วนเรื่องเส้นสายเดิมหมดครับ รับประกันว่าเส้นสายเดิมนะครับ มาดูตอนนี้มาดูคาน ฝั่งทางขวา น็อตนะครับ คานขวา จะไม่ขยับ คานหน้าเดิม ด้านหน้าเดิม วงกลมเป็นวงกลมให้รถยนต์ชนมา วงกลมเละแน่ สี่เหลี่ยมเละแน่ เพจยับแน่ นะครับ อันนี้คือรถเดิมนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เป็นเชื้อเพลิงดีเซล ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ตัว Highlander ตัวสูง อย่าบอกว่าออปชั่นเยอะมาก เดี๋ยวพามาดูทีละโหมดครับ ในโฉมปี สองพันสิบเก้า มาฟังเสียงเครื่องกัน บอกเลยว่าเสียงเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ย เงียบมากครับ ถ้าปิดฝากระโปรงยิ่งเงียบครับ ถ่ายรีวิวกลางสายฝน เอ๊บดูเลย ไม่มีควันออกไม่มีไอ ถ้ามีควันออกมีไอ มันกระเด็นมาโดนมือผมแล้วครับ มันจะกระเด็นมาโดนมือผม ไม่มีครับ รับประกันว่าเครื่องปกติขอให้คุณนะครับ ผมจะรับประกันเครื่องให้คุณแน่นอนนะครับ ผมไม่ว่าจะหนึ่งเดือน ผมรับประกันเครื่องให้คุณ แต่ขอให้เช็ค หนึ่งคือน้ำมันเครื่องต้องไม่ขาด สอง ต้องดูหม้อน้ำเวลาเดินทางไกล หม้อน้ำนะครับผมเช็คน้ำนะครับ ต้องไม่ขาด เท่านี้ครับนะครับผมเช็คก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ ยิ่งยิ่งคุณขับทางไกล คุณต้องเช็คหม้อน้ำไม่งั้นจะทำให้เครื่องร้อนนะครับผม แอร์ไม่เย็นนะครับ ในเรื่องของตรงนี้นะครับ มีระบบ on off คือเวลาเราใส่เกียร์ D อยู่ไฟแดง รถจะดับให้เอง ในขณะที่เราแตะเบรก แต่ถ้าเราปล่อยเบรกเมื่อไหร่ รถจะสตาร์ทเอง นี่คือระบบ on off ในเรื่องถัดไประบบนี้คือระบบ traction เป็นระบบกันลื่นนะครับ เมื่อเป็นรถของเรานะครับ ฝั่งนี้มันลื่นนะครับ ระบบเบรกเออ่าระบบเบรก traction control เนี่ย จะเอาน้ำมันเบรกเนี่ยไปใส่ล้อนะครับ ผมให้มันหน่วงขึ้นนะครับ ให้ความเร็วของล้อฝั่งนี้และฝั่งนั้นเท่ากันครับ นี่คือระบบ traction control จะทำให้ล้อหมุนเท่ากัน เมื่อมีล้อใดล้อหนึ่งฟรีนะครับ เมื่อมีล้อใดล้อหนึ่งฟรีหรือหลุดควบคุม traction control จะจับล้อนั้น และใส่น้ำมันเบรกยัดเข้าไป เพื่อให้รถเนี่ยวิ่งสม่ำเสมอเท่ากันทุกล้อนะครับ ระบบปรับไฟได้เป็นไฟสูงอ่าระบบปรับไฟหน้ารถนะครับ ปรับสูงต่ำได้ เปิดฝากระโปรงหน้ารถ เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับ มาดูครับผม เข้ามาสักในนาทีครับ เพราะว่า <laughs> ฝนตกนะครับ หนักอยู่ ระบบช่วยลงเขาความเร็วน่าจะประมาณที่ผมรู้ไม่เกิน ยี่สิบ ครับนะครับ ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ เราไม่ต้องไปแตะเบรกจับแค่พวงมาลัยครับ ในเรื่องของตัวพวงมาลัยมาดูว่ามีออปชันอะไรบ้างครับ ฝั่งนี้มีระบบ multifunction มีระบบกดวางสายเพิ่มสายก็ธรรมดาครับ หน้าจอก็ touch screen นะครับผม มีพูดคุยกับ Siri ได้นะครับผม ฝั่งนี้ระบบควบคุมความเร็วตัวรถครับ เป็นระบบควบคุมความเร็วตัวรถครับ กุญแจมีมาให้สองดอกครบเลย นะครับกุญเออลื่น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 ฝนตกครับ นะครับ มันโดนโทรศัพท์เปียกนะครับ นะครับกุญแจ สองดอกครบ เดี๋ยวพามาลองขับกันว่ามีเสียงดังเจ๊กกัดอะไรหรือเปล่า หน้าจอสวยมากเลขไมล์ครับ สามหมื่นเก้าพัน โล สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โลครับ โอ้โห ดีนะผมถ่ายรูปทันพอดีนะครับผม ก็เลยโชคดีไปแต่ว่ามันก็สกปรกแล้วเนาะ มาดูเกียร์ดีกัน หักพวงมาลัยขวาสุดครับ ขอบคุณสถานที่อีกครั้งนะครับผมที่ให้เรามารีวิวคลิปในวันนี้ เดี๋ยวผมลองให้เกียร์ดูถอยหลังด้วยจะดูว่ากล้องมองหลังใช้ได้จริงนี่ กล้องชัดมากนะครับกล้องน่าจะประมาณ สี่เค แหละครับ เหมือนเหมือนโดนผมเลยโดนผมประมาณ สี่เค ชัดประมาณเท่านี้แหละ นะครับเกียร์ถอยใช้ได้ละ มาเข้าเกียร์ดีกัน ราคาคันนี้ก็ขอสรุปราคาเลยนะครับผม คันนี้ขอเปิดราคาไว้ที่ หกแสนเก้าพัน บาทครับ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับผมไม่ใช่ เก้าหมื่น นะครับ หกแสน กับอีก เก้าพัน บาท ใครท่านไหนซื้อเงินสดผมลดให้อีกครับจัดไฟแนนซ์ลดให้เหมือนกันแต่ราคาจะต่างกันแต่ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์คุณผู้ชมโทรมาหาเราได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะผ่านง่ายหรือผ่านยากยิ่งใครเครดิตดี นะครับผมใครที่เครดิตดี นะครับเคยมีประวัติ อ่าเป็นลูกค้านะครับเป็นลูกค้าเก่าของพวกกรุงศรีไม่ก็เกียรตินาคินนะครับอันนี้ยิ่งผ่านง่ายครับยิ่งเคยผ่อนรถเนี่ยยิ่งผ่านง่าย แต่ถ้าคนที่ติดเครดิตติดบูโรติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมออกได้ครับแต่คุณต้องใช้เงินดาวสูงกว่า คุณต้องใช้เงินดาวสูงกว่าคนที่เครดิตดีนะครับผม เพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับถ้าใครยอมรับข้อนี้ได้ก็โอเคครับ ดอกเบี้ยตัวนี้เป็นดอกเบี้ยมือสองไม่ใช่ดอกเบี้ยมือหนึ่งนะครับ ถึงแม้รถคุณจะ รถปีนี้แต่ว่าถ้าเกิดซื้อมือสองมายังไงก็ต้องเป็นดอกเบี้ยมือสองครับ นะครับ ดอกเบี้ยมือสองก็ถ้ารถใหม่ปียี่สิบเอ็ดปียี่สิบสองเนี่ยก็ อยู่ประมาณสองบาทกว่า หนึ่งบาทกว่าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ไฟแนนซ์นะครับ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมไหมนะครับแบรนด์ตลาดหรือเปล่า นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ใครท่านไหนที่สนใจคันนี้ครับ ขอพูดชื่อเต็มนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัวนี้เป็นตัว Zddi นะครับเกียร์ออโต้ นะครับหน้าจอเรือนไมล์ผสมดิจิตอล ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่ง สามหมื่นเก้าพัน โล ใครท่านไหนที่สนใจรถใช้งานมีระบบความปลอดภัยแน่นอนนะครับมี วี เอส ซี ผมคิดว่าปลอดภัยแล้วครับระบบตรวจจับ โอ้โหการลื่นถลายแถมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ประหยัดด้วยการเสียภาษีน้อยลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงประมาณเท่านี้ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตามมารับชมคลิปนี้จน จบคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เรา เรามีคลิปลงทุกวัน แต่ก็บางวันก็ไม่ลงนะครับ มีรถหลายคันมากนะครับ ที่เข้ามาตอนนี้แล้วยังไม่ถ่าย เดี๋ยวยังไงจะทยอยถ่ายลงขอบคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานเกินไปสำหรับคลิปนี้ต้องแพ้การจากลาครับผมสวัสดีครับ